เช็คเลยประกันรายได้ข้าวงวด1-8 ชาวนาเตรียมบัญชีให้พร้อม กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนากับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 4 ธันวาคม 2564 แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกระผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับเช็คเลยประกันรายได้ข้าวงวด 1-8 ชาวนาเตรียมบัญชีให้พร้อม เริ่มโอนวันแรก 9 ธันวาคมนี้สิ้นสุดวันที่ 13 ธันวาคม 64 หลังจากที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมา อนุมัติวงเงิน 76,080.95 ล้านบาท ในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2564/65 เพิ่มเติม โดยแบ่งเป็นวงเงินจ่ายชดเชยให้เกษตรกรจำนวน 74,569.31 ล้านบาท และค่าใช้จ่ายธกส.จำนวน 1,511.64 ล้านบาท โดยล่าสุด 3 ธันวาคม บอร์ดธกส.อนุมัติการโอนเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2564/65 เพิ่มเติม หลังครม.เห็นชอบเตรียมโอนในวันที่ 9 ถึง 13 ธค.นี้ โดยแผนการโอนเงินของธนาคารธกส.มีดังต่อไปนี้นะครับ วันที่ 9 ธันวาคมโอนเงินให้ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตกและภาคใต้จำนวน 769,665 ราย จำนวนเงิน 12,877.23 ล้านบาท วันที่ 10 ธันวาคมโอนเงินให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน 755,050 ราย จำนวนเงิน 13,639.39 ล้านบาท วันที่ 11 ธันวาคม โอนเงินให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน 679,808 ราย จำนวนเงิน 12,718.40 ล้านบาท วันที่ 12 ธันวาคม โอนเงินให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน 691,641 ราย จำนวนเงิน 12,674.58 ล้านบาท และวันที่ 13 ธันวาคม โอนเงินให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน 686,935 ราย จำนวนเงิน 12,938.62 ล้านบาท ซึ่งจะมีชาวนาได้รับเงินชดเชยจำนวน 3,583,099 ราย วงเงิน 64,847.68 ล้านบาท หมายเหตุ รายละเอียดการโอนเงิน รายสาขาในสังกัดสนจ.ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตามวันที่โอนเงินนะครับ จะนำเข้าข้อมูลแสดง บนเว็บไซต์ ผ่านฝ่ายกิจการนโยบาย ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสาร แผนการโอนเงินประกันรายได้ข้าว ปี 64/65 นะครับ จากทางธนาคารธกส.ที่จะเริ่มโอนเงินวันแรกนะครับ ในวันที่ 9 ธันวาคม 2564 นี้นะครับ จะโอนให้ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก และภาคใต้นะครับ ส่วนภาคอีสานนะครับ จะเริ่มโอน ในวันที่ 10 ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับ ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะครับ ที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ